พ่อใหญ่ฮีโน่ เมื่อคืนนี่เจ้าคือนอนหลับดีแท้ อากาศเย็นปานใดเจ้าก็ยังเปิดแอร์เปิดพัดลมอยู่เนาะ
เอาเย็นๆจ้ะมันจัง หลับดี
ดึกๆดื่นๆตื่นขึ้นมายามใดข้อยก็เที่ยวห่มผ้าให้แต่เจ้า ข้อยละหนาวแหม
อืมเจ้าย่านข้อยบ่สบายบ่
บ่ ยามเจ้าเป็นหวัดหั้น ข้อยขี้เดียดขี้มูกเจ้าแหม
เออคักแท้วะ
โอ้ งามแล้วงามแล้ว
เออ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 จะไปหยังเนี่ย
โอ้ มาส่องเบิ่งท่งเบิ่งท่าซื่อๆนี่ล่ะ อยู่แต่บ้านหลายก็เบื่อ
เออ
อีกอย่างก็เบื่อพวกมักเว้าพื้น รำคาญ
โอ้ยคนเฮาเกิดมาก็ล้วนเป็นขี้ปากของคนทั้งนั้นล่ะ
อืม
กะย่าเขา
อืม
คนที่มันมักเว้าพื้นนั่นก็เป็นขี้ปากก็คือกัน
โอ้ยเฮ็ดอิหยังเดี๋ยวนี้ยายคอง
โอ้ยตอบคอมเมนต์เป็นอีหยังคือส่งหันใจแห้งแท้ ฮะ
โอ้ย มีเรื่องบ่สบายใจนิดหน่อยเท่านั้นล่ะ
มันบ่น้อยแล้วคันหันใจแห้งปานนั้นมีหยัง
เออ ก็เรื่องพ่อใหญ่ฮีโน่หั้นล่ะ
เอาแล้วเป็นหยังเดี๋ยวนี้
แต่ละมื้อแต่ละวันนี่ มีแต่แม่ย่าแม่ยิงโทรมาหาเดะยายคอง อันเมียเก่าโทรมาหั้นข้อยสิบ่ว่าดอก ข้อยเข้าใจเลาอยู่ แต่อันนี้มีแต่แม่ยิงโทรมาแหม บ่แม่นน้อยน้อยเดะ
โอ
สี่ห้าคนพู้นล่ะข้อยว่าแต่ข้อยเบิ่งอยู่นี่หั้น
้ ยน้อย เจ้าสิไปคิดนำเพิ่นเฮ็ดอีหยังเลยเล่ากับคนอัธยาศัยดีคนมนุษยสัมพันธ์ที่ดีการเว้าการจาเล่าก็เว้านัวหัวม่วน บ่ว่าแต่อันผู้เนี่ยผู้สาวเด้คนผู้เฒ่าผู้โถกล่ะอยากเว้านำเล่าแท้เฮ้ยสิไปคิดอีหยังหลาย
เออ ก็แม่นอยู่อันนั้นหั้น ข้อยก็เข้าใจเลาอยู่ คันข้อยสิเว้าหยังกับเลาหลายก็ ช่วงนี้เลาก็ว่าเลามีปัญหารุมเร้าหลาย ข้อยเลยบ่อยากเว้า
โอ้ยปัญหาลุ่มเล่าหลายอีหยังเนาะปัญหาลุ่มเดาหั่นนะ
ปัญหารุมเร้า
เจ้าก็เคิดเบิ่งเด้ล่ะมีแต่แม่หญิงโทรมามันสิปัญหาหยังคันบ่เป็นปัญหาอันเดียวหั่นเอ้ย
เจ้าสิฟ้าวคลิปฟ้าวเฮ็ดไปหยังคลิป เจ้าสิฟ้าวเฮ็ดคลิปผู้หญิงเจ้าสิไปกรีดยางซะบ่
แม่น
ค่อยเฮ็ดค่อยเฮ็ดค่อยเฮ็ด
เอาฟ้าวเฮ็ด
เจ้าไปนั่งอยู่หันอยู่นำกันหันนั่งอยู่นำกันเลย
เออทุกคนสิเฮ็ดอันนี้ซะก่อน
อันจัดผมจัดผมจัดผมให้เราไหม
ไปไปจัดไปจัด
โอ้ย ที่มันยากมันต้องพระเอกเด้เดี๋ยวนี้เนาะ
โอ้ยบ่ละ
เอา
ไปเลย
โอ้ยเฮ็ด
เอา
ฮะ
ยอลงไปหัวกูนะ
บ่มีอันน้ำมันโอ้ยลืมน้ำ เฮ็ดจั่งใดดีวะ
เฮ็ดซิ่งซิ่งอะไรเฮ็ดซิ่งซิ่งอะไรเปิดเปิดกันมันจังซิ่ง
เอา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 
รักกูหลงกู
ลูบไป
รักกูหลงกู
รักกูหลงกู
เอาลูบลงไปหัวกูดิ ปานเสียวมึงเนาะ
รอไปรอไป
อย่าปาก อย่าปากลักอัดพุ่นนะพี่น้อง
โอ้ย
อ่ะรักกูหลงกู
<laughs>
โอ้ย ลูกปานเสียวเว้ย
โอเคแล้ว
เจ้ารู้บ่ ข้อยกินกาแฟดำนี่ก็มาหลายเดือนหลายปีแล้วเดะ คนรอบตัวรอบข้างก็ตักเตือนตลอดเลยว่าบ่ให้กินหลาย ผลของการกินกาแฟดำนี่ มันเฮ็ดให้ฟันเหลือง ฟันข้อยเหลืองคัก มักหลายกาแฟนี่ ขาดบ่ได้เลย